อยู่กับผมอยู่กับรถคัดเกรดนะครับนะวันนี้ผมมี Honda City นะครับ 1.5 SV ปี 2018 สีขาวนะครับสวยเดิมโรงงานมาให้นะใครที่กำลังมองหาคันนี้อยู่นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ไว้ด้วย สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับใจเลสซิ่ง thorauto นะครับอยู่กับผมอยู่กับรถคัดเกรดนะครับนะวันนี้ผมมี Honda City นะครับ 1.5 SV ปี 2018 สีขาวนะครับสวยเดิมโรงงานมาให้นะใครที่กำลังมองหาคันนี้อยู่นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ไว้ด้วยนะมาชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะครับนะในส่วนของคันนี้ได้ไฟหน้า LED นะครับสวยเดิมโรงงานทั้งคันนะครับนะป้ายทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกทมให้นะครับนะตัวไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยนะครับล้อแม็ก two-tone นะครับดำปัดหน้าเงานะครับยางปี 2022 นะครับสเกิร์ตด้านข้างนะได้เดิมโรงงานทั้งคันนะครับในส่วนของตัว ภายในนะครับภายในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับพวงมาลัยเป็น full multifunction นะฮะ cruise control มี paddle shift นะครับไมล์คันนี้ 80,000 โลเท่านั้นนะครับไมล์ 80,000 โลเป็นปุ่ม Engine Start นะจอ touch screen นะครับแอร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้นะภายในถือว่าออปชั่นเยอะมากนะสำหรับใครที่หาอยู่นะห้ามพลาดเลยนะครับด้านหลังนะห้องโดยสารก็กว้างขวางนะครับนั่งสบายนะครับไปกันได้ทั้งครอบครัวแน่นอนนะฮะรับประกันเลยคันนี้นะฮะไปได้ทั้งครอบครัวประหยัดน้ำมันมี power outlet ให้ใช้อีกนะครับใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับตัวครีบฉลามมีมาให้เรียบร้อยตัวสเกิร์ตด้านหลังนะครับเดิมโรงงานทั้งคันนะครับตัวสปอยเลอร์นะครับตัวติ๊กเกอร์นะครับตัวหนังสือตัวโลโก้ยังอยู่ครบหมดกล้องถอยหลังมีมาให้เรียบร้อยนะสำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้ไมล์ 80,000 โลนะครับค่าตัว 429,000 บาทเท่านั้นนะครับซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะฮะสามารถติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับใครที่หาอยู่นะฮะรีบเลยนะห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ สำหรับใครนะครับนะที่สนใจนะ Honda City นะครับผมบอกเลยนะว่าถึงน้องจะไม่ชอบพี่นะแต่ถ้าได้ลองมานั่ง City อ่ะและน้องจะติดใจนี่เป็นไงหวานเจี๊ยบนะประมาณนี้นะประมาณนี้สำหรับใครที่สนใจนะติดต่อที่เบอร์ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้นะผมใจเลสซิ่ง thorauto นะและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ